วันนี้เราจะมาเปลี่ยนคอยไฟนะครับ อ่าโดยทางร้านจะมีคอยไฟขาย
อืม อืม
เป็นคอยไฟเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เป็นเครื่องตัดหญ้า แบบสี่จังหวะ
พวกน็อตอะไรอะ
อ่า อันนี้หกเหลี่ยมพี่ หกเหลี่ยมเบอร์สี่
หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมได้เลย
ตัวนี้หกเหลี่ยมเบอร์สี่ จะแถมไปกับในชุดเครื่องมือของตัดหญ้าตัวนี้นะ
อืม เกิดจากสาเหตุอะไรอะพี่
อ่า การที่จะชำรุดคือคอยไฟ บางทีน็อตคอยไฟไม่แน่น น็อตขันไม่แน่น ทำให้คอยไฟมันขยับไปมา
อืม
มันจะเป็นร่องคอยไฟสามารถขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เอาไฟอ่อนไฟแก่ได้ แค่เราแค่ขยับขึ้นขยับลง ถอดหัวเทียนออก เช็คคอยไฟ คอยไฟมันมีปัญหา ถ้าคอยไฟมีปัญหาไฟจะไม่ค่อยออกหัวเทียนหรอก เราต้องเปลี่ยนคอยไฟ บางทีถ้าหัวเทียนเราหัวเทียนเราเช็คหัวเทียนหัวเทียนมันปกติ มันจะไม่มีคราบไม่มีเขม่าไม่มีอะไร ไฟมันต้องเดินปกติ อ่ะ อย่างตัวเนี่ยหัวเทียนเนี่ย ตัวนี้ปกติไม่มีปัญหา
อืม
เนี่ยอย่างตัวมีปัญหา
ดำเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องทางนี้ ผมดึงขวา เนี่ยไฟมันไม่ออกสิ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนคอยไฟ แล้วดูว่าไฟจะออกหัวเทียนหรือเปล่า
ได้ ไอ้สีดำนี่ไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นเป็นสีนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไม่เกี่ยวมันจะรุนใช่กันตรงนี้
ดูจากตรงนี้
วิธีตั้งมันจะมีสายดิน หรือสายกาวเรานั่นแหละ
ครับ
นี่มันจะเป็นน็อตขันเข้า นี่เข้านี่เราต้องประคองสายดินกับคอยไฟ มันต้องติดกัน ไม่นั้นไฟระบบของเครื่องมันไม่ทำงาน
ครับ
มันจะเป็นสายดิน เราต้องเชื่อมต่อกับคอยไฟไว้ ไม่งั้นไฟเครื่องมันไม่มา มันไม่เดิน
อืม คอย มันจะมีรูตรงคอยนะครับ
ใช่ครับ คอยไฟ แล้วเรา เราขันประคองไว้เฉยๆ เราค่อยตั้งเอาไฟอ่อนไฟแรง ถ้าตั้งต่ำไป จานไฟกับคอยไฟจะชน
ไหน ตรงไหนชนนะ
นี่ครับ ตรงพัดตรงจานไฟเนี่ยจะติดหมดเลย
ถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้สูงสุดแล้วครับ มันจะมีร่องของมัน มันจะเป็นร่องเลื่อนเลื่อนลงได้ประมาณ ห้ามิล เราก็มาเช็คว่าคอยไฟที่เราตั้งไปติดหรือเปล่า ถ้าติดจานไฟจะหมุนไม่ได้
อืม ก็ต้องมาเช็คตรงนี้ให้มันหมุนได้
ใช่ให้มันหมุนได้ เดี๋ยวลองไฟดู
โอเค ลองไป
ไฟไม่ออกหัวเทียน อันนี้หัวเทียนตัวเดิมนะครับ นี่คืออาการไฟออกของคอยปกติถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องเครื่อง ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเรามาที่ทางเพจ TikTok ได้